เดียวนาก็ได้
ไอ้ออกมาไปว่าคือเราเรียนเนี่ย
เอาเร็วได้ก็ได้บอกเลยว่าไอ้นายออกมา
คนเรียนไม่คือ
ไม่ว่า แล้วไอ้ปล่อยน้ำเล็กได้เลยกัน เอาอะไรเลย
เปิดแล้วผมไม่มี เปิดไม่สีฟ้าเลยเอ้ยไม่มีสีฟ้าเลย มันสี
ครับในส่วนพื้นที่ของเทศบาลตำบลนาละล่วงนะครับสำหรับรถ NGV ตัวนี้ กับรถดับเพลิงคันใหญ่จะใช้คู่กัน นะครับแต่รถตัวนี้มีความสำคัญ มีพิเศษอยู่หลายอย่างคือ 1 ใช้พ่นหมอกควันได้ด้วยนะครับ 2 ประโยชน์ของรถตัวนี้นะครับใช้ดับไฟในพื้นที่ที่เป็นสวนยางพารากับสวนปาล์มที่เกิด ไฟป่าก็ดีนะครับแต่ว่าอีกอย่างใช้พ่นยาฆ่าเชื้อ นะครับในช่วงที่เกิดโควิดตั้งแต่ครั้งแรกนะครับในจังหวัดที่มาล่วงก็ได้ใช้ รถตัวนี้ร่วมกับจังหวัดและก็อบจ.นะครับที่ผ่านมาไปพ่นในเขตพื้นที่การศึกษาทั้งสองเขตนะครับที่เกิด โรคโควิดนะครับแล้วหลังจากนั้นก็พ่นตลาด ทั้งจังหวัดทั้ง10 อำเภอนะครับโดย ท่านนายกอบจ.เป็นคนดำเนินการนะครับ ในส่วนตรงนี้แต่เครื่องจักรและอุปกรณ์ต่างๆทั้งบุคลากรก็ใช้คนของเทศบาลนาตาล่วง ร่วมกับจังหวัดนะครับแต่ครั้งนี้ ก็ถือว่า เป็นส่วนหนึ่งนะครับของการร่วมในการ เฝ้าระวังโรคโควิดนะครับแล้วก็ใช้รถคันนี้เป็นรถอเนกประสงค์ทั้งหมด ทั้งฉีดโฟมก็ได้นะครับแล้วก็ใช้ล้างตะแกรงนะครับเมนเผาศพนะครับ ระบบไฟฟ้ากับน้ำมัน นะครับจุดประสงค์หลักที่ซื้อรถตัวนี้มาไว้ในนามของเทศบาลนาล่วงนะครับว่า เมื่อเกิดไฟไหม้ในสวนยางพาราสวนปาล์ม เราจะใช้รถคันใหญ่นะครับรถดับเพลิงและหน่วยงานป้องกันบรรเทา ร่วมกับกองสาธารณสุขนะครับ ก็ดำเนินการในช่วงระยะเวลา8 ปี นะครับ กับใช้รถ NGV คันนี้ ไฟไหม้ตามซอกตามซอยนะครับ ตัวเล็กๆขนาด2 เมตรก็เข้าได้ ถือว่าเป็นภารกิจที่ทำร่วมกับ ผมยกตัวอย่างเกิดไฟไหม้วันก่อนที่ วิทยาลัยเทคโนโลยี นะครับเกษตรแล้วก็ราชมงคล แล้วก็ที่ปากพนังก็ใช้รถคันนี้ครับไปใช้ นะครับรถคันนี้สามารถไปหย่อนแล้วก็สูบน้ำ ในน้ำของห้วยหนองคลองบึงได้ ไม่จำเป็นต้องน้ำสายดับเพลิงตลอดนะครับ ก็ถือว่า ซื้อมาคุ้มนะครับ คุ้มมากๆ เพราะว่าเกิดโรคภัยพิบัติต่างๆ ก็ได้ใช้รถคันนี้เป็นรถที่ standby ให้กับจังหวัด แต่ส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับ หน่วยงานที่ขอไปก็ต้องรับผิดชอบนะครับค่า ยาฉีดพ่นค่าน้ำมัน นะครับ ผมก็จัดสรรทั้งบุคลากรและเจ้าหน้าที่ไปร่วม นะครับ แล้วก็หลายๆคนถามว่า ทำไมหน่วยงานที่ใหญ่กว่าเทศบาลล่วงไม่จัดซื้อ ตรงนี้ก็เป็นเรื่องของหน่วยงานนะครับ ผมไม่ก้าวล่วงเขา
ทั้งภาคใต้เนี่ยค่ะมีกี่คันนะคะรถลักษณะนี้
ทางภาคใต้รถ NGV คันนี้มีแค่2คันนะครับ ที่ภูเก็ต1คัน แล้วก็ที่จังหวัดตรัง1คัน นะครับ ทั้งประเทศอยู่มีอยู่แค่ประมาณ15คัน เพราะใช้อยู่ในงานของกองทัพเรือ นะครับ อีกส่วนหนึ่งแล้วก็หน่วยงาน ศูนย์เฝ้าระวังนะครับ ของงานป้องกันและบรรเทา อีกหนึ่งหน่วยงานนะครับ ไปได้ใช่ไหม
น้ำอย่างเครื่องของกลิ้ง
บ้านมึงปีนเจียงนำปีนเจียงมาดู
โอเคค่ะ